ทำไมหนูถึงชอบการขายของ
การขายของได้ตังค์
หรอหนูรู้วิธีการขายจากที่ไหนอะ
<laughs>
ฝึกฝนไง
เอาถ้าสมมติพี่ดาวเป็นลูกค้าเดินมาน้องไอซ์จะพูดว่าไง
อ๋อ
สวัสดีค่ะคุณพี่คนสวย
ค่ะมีอะไรขายบ้างคะ
มีลิปฟินเวอร์
<laughs>
ทาแล้วเป็นยังไงคะลิปฟิน
ทาปุ๊บสวยปั๊บค่ะ
ปากคุณพี่นี่ควรทาสีไหนคะ
ขอดูหน้าตาก่อน
อ๋อดูหน้าตาก่อนใช่ไหมดูหน้าตาลูกค้าก่อนค่ะ
เดี๋ยวก็ต้องเอาออกมาให้หมดก่อนนะ
ค่ะลิป Finver มีกี่สีคะแม่ค้า
7 สีค่ะกันน้ำจริงค่ะ
แม่ค้าช่วยเลือกหน่อยค่ะว่าปากลูกค้าควรทาสีไหนคะ
ลูกค้าทำงานไหมคะ
ก็ทำบ้างค่ะทำบ้าง
ทำบ้างก็ต้องเป็นสีชมพูตัวนี้ค่ะ
ทำไมสีชมพูคะ
เพราะว่าทำบ้างไม่ทำบ้างไม่งั้นก็มี2แท่งส่งฟรีไปเลย
อ๋อมาถึงนี่แล้วไม่ต้องส่งฟรีหรอกค่ะเอาไปเลยได้ไหม
อ๋อ
ได้ค่ะทั้งหมด38 บาท
อ๋อ300ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะอุตส่าห์โปรแล้วนะ
<laughs>
400ได้ไหมคะ
อ๋อได้
ทาให้ดูหน่อยได้ไหมคะว่าปากลูกค้าประมาณนี้ควรทาสีไหนดี
เดี๋ยวต้องผสมนะเพราะว่าจะได้สวยดี
โอ้นี่
อย่าเพิ่งเม้มนะคะ
ปากสั่นแล้วค่ะ เหม็นได้หรือยังคะ
เม้มค่ะ อู้สวยมาก
อุ้ย
เป็นยังไงคะแม่ค้าสีนี้เข้ากับลูกค้าไหมคะ
สวยค่ะ เข้าค่ะต้องเม้มอีกหนึ่งทีค่ะโอเคค่ะ
อุ้ย
อันนี้ทาสีอะไรให้คะ
เบอร์ 4กับเบอร์ 3
ทุกคนช่วยดูหน่อยค่ะว่าสวยขึ้นไหมทาแล้วเป็นยังไงบ้าง
อ่า คอมเมนต์หน่อย
อันนี้จากแม่ค้าทาให้เลยนะคะ
เออนี่แม่ค้า
นี่ค่ะ
แม่ค้าเลือกสีให้เลยนะคะเมื่อกี้นี่ค่ะ
มงน้อย ลิฟฟินเวอร์ราคาเท่าไหร่คะ
159ค่ะ
อ่า
แม่ค้าคะสั่งซื้อยังไงคะลิป Finver
สั่งซื้อเหรอ
วิธีการสั่งซื้อลิป Finver นะคะพิมพ์คำว่า
ว่าสนใจค่ะมีโปรนะคะ2แท่งส่งฟรีไม่มีแค่ช่องทางเดียวนะคะมี TikTok Facebook Shopee Lazada แล้วก็มีที่น้องไอซ์ภูทับเบิกด้วยนะ
อ่า
แนะนำก็2แท่งส่งฟรีค่ะทั่ว
อ๋
อ๋อแนะนำโปร
ประเทศ
อ
นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะรีบเลยค่ะ
อ๋อถ้าอยู่แบบดาวอังคารนี่ล่ะคะ
อ๋อไม่ส่งค่ะ
<laughs>
<laughs> ทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าสวยไหมคะทาแล้วเป็นยังไงแต่ทาแล้วเรารู้สึกเบาปากมากเลยนะคะขนาดผสมสีไปแล้วนี่ค่ะแม่ค้ามาช่วยดูหน่อยค่ะลูกค้าสวยไหมคะเต็ม10ให้เท่าไหร่ไหมคะ
เออ
ให้100ค่ะ
อ่า
อุ้ย สวยมากค่ะถ้าใครอยากปากสวยสั่งซื้อได้นะคะทาได้ทุกสีผิวเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคนผิวคล้ำผิวดำแดงผิวขาวผิวสองสีทาได้หมดเลยแล้วก็ทาได้ everyday look เลยค่ะไม่ว่าจะแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้าแค่ทาลิป Finver ก็เอาอยู่แล้วจ้า ทาปุ๊บสวยปั๊บค่ะ
นี่
ดูไหมคะ
แม่ดูท่าแม่ค้า
แม่ค้าอีแม่ค้าฉันทาให้ลูกค้าแล้วไปออกกำลังกายต่อ
<laughs>
ฮัลโหล